พูดขนาดนี้เธอไม่รีบ ฉันจะจีบเธอก่อนนะ
เย้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สวนสยามแล้วนะคะ เป็น location ถ่าย เอ็ม วี ที่ สาม ของเรานะคะ ก็ feeling ถ่ายคนแรกนะคะ มาตั้งแต่ตีห้ากว่าเลย วันนี้นะคะ เอ็ม วี ที่ สาม ของเราก็คือเพลงจีบให้จบๆนะคะ ทุกคนก็จะเป็น feel feel แบบ oh my god เรามาเที่ยวเล่นกัน สาม คน สามสาว สามสไตล์ แล้วก็แบบมีนัดกับผู้ชายอะไรแบบนี้ที่เราก็ไม่รู้ว่าใคร นัดยังไง อันนี้เป็นลุคของเรานะคะ อีอีจริงๆแล้วหนูเคยมาที่นี่แล้วที่งาน Cat Expo สักปีหนึ่งที่นานมากๆมาแล้วค่ะ แล้ว วินาทีเฉียดตายนะคะทุกคนเมื่อกี้ ตื่นเต้นสุดๆ เป็นคนแรกแต่เราก็ต้อง boost boost energy energy boost boost energy energy อะไรแบบนี้ ทุกคนค่ะ วันนี้เรามี challenge เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าแดดประเทศไทย ปกติแล้วเราจะถ่ายในสตูกัน แต่อันนี้เราไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหน เราไม่รู้ว่าแดดจะออกหรือไม่ออกหรืออะไรยังไง เพราะฉะนั้นเราจะต้องสู้ๆ
ที่เธอทำตัวแปลกๆฉันว่าบางทีมันก็แอบแยกไม่ออกว่าเธอคิดแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เข้ามาใกล้แต่เธอไม่พูดอะไร ที่เข้ามาแกล้งทำเป็นวุ่นวุ่นวายแต่ก็ไม่ยอมบอกถ้าเธอกลัวคำตอบอย่างนี้ต้องให้สัญญา
ร้อนไหม
นิดนึงค่ะ ไม่คือส่วนตัวไม่ได้ร้อนมากแต่ว่าเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายก็เลยกลัวว่าแบบน่าจะยมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ คือเวลาหนูเหงื่อออกหนูจะออกแบบอย่างเงี้ยมันจะเหมือนหมา ก็เลยต้องเป่าเอาไว้ค่ะ แล้วก็ชุดถ้ามันเปียกมันก็จะเห็นด้วยแล้วสมมติหนูยกแขนใช่ไหมจักรแร้มันเปียกมันก็จะเขินๆนิดนึง ก็เลยต้องเป่าไม่ให้เหงื่อมันออกเฉยๆค่ะ แต่ว่าไม่ร้อนพร้อมสู้
ยากไหมเมื่อกี้
ไม่ยากเมื่อกี้ง่ายมากๆเออ
อะไรคืออุปสรรคลมหรือร้อน
ลงอุปสรรคแล้วก็อ๋ออุปสรรคอีกอย่างหนึ่งพี่อันนี้เป็นอัน number one เลยคือตรงนี้ คือหมายถึงว่าความขรุขระของพื้นแล้วมันต้องนั่งนานแล้วมันต้องเกร็งอยู่กับที่คือมันจะนั่งทั้งหมดไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าขาหนูมันสั้น แล้วมันต้องยืดพี่ตรงนี้ ตรงนี้เลย มันก็ทิ่มตุ๊ตู่หนู แล้วแบบตุ๊ตู่หนูอ่ะมันมีแบบมันเป็นตุ๊ตู่ที่มันไม่มีกางเกงอะไรเลยอ่ะมันก็เลยจะโดนเต็มๆเลยค่ะ แต่ว่าสนุกมากๆเลยค่ะ คือพอมันแบบเข้ากับเพลงแล้วก็ได้เล่นกับกล้องอ่ะ มันรู้สึกแบบ <gasps> joy สุดๆ joy สุดๆ เพลงนี้เป็นตัวหนูสุดๆ คนต่อไปปิดจูกันเลย
คนนี้ใช่ไห ที่เป็นผู้ต้องสงสัยที่ฉันนี่ไงเป็นผู้ที่ต้องสงสัยเธอ ที่เธอทำตัวแปลกๆฉันว่าบางทีมันก็แอบแยก
ก็ Happy Energy Energy มาแล้ว เนื้อเรื่องมันคือท่อนเราใช่ไหมถึงนี่ฉันนาจีเป็นผู้ต้องสงสัย แล้วก็แบบ
ก็คืออีผู้ชายที่เอาขนม
เธอใช่ไหม
เอาขนมมาให้ปะ
ทำให้เราสงสัยเนี่ย
เออ
แล้วฉันก็แหละแล้วฉันก็แหละแล้วฉันนี่แหละที่แบบสงสัยเธอ
โยกโยกมา เออ ดี
เธอเธอจะไม่ชัวร์ไม่ต้องไปกลัวเลยมันเสียเวลา มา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 จีบให้มันจบจบมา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 คบกันเลยดีไหม พูดขนาดนี้เธอไม่รีบฉันจะจีบเธอก่อนนะ ก็เธอก็เธอก็เธอจะบอกกันได้ไหม
สนุกค่ะทุกคน หนูอยากถ่ายอีกร้อยยี่สิบ take หนูได้กินจริงไหมไอติมเมื่อกี้ หนูได้แค่นั่งมองค่ะพี่ หนูแบบหนูมีสิทธิ์แค่นั่งมอง คนกินมันมันไม่ใช่หนู ไม่ได้กิน อันนี้เป็นซีนแรกที่หนูเข้าของวันนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นซีน sync เดี่ยวนะคะ ก็จะแบบว่า ซีนตัวแปลกๆอะไรแบบนี้ เออก็รู้สึกว่าสนุกค่ะ แล้วก็ชอบ เพราะว่าแบบเหมือนได้แบบได้อีอา เหมือนถ้าเป็นท่อนของหนูอะเหมือนมันกำลังแบบตามเนื้อเพลงเลย feel แบบว่าถามว่าแบบเหมือนเกิดความสงสัยอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเอ้ยแล้วที่เธอทำตัวแปลกๆเงี้ยแบบบางทีเราก็แยกไม่ออกนะเว้ยว่าแบบตกลงแกแบบมากกว่าเพื่อนไหมหรือแบบ just friend you know like เออประมาณนั้นแบบสงสัยค่ะ วันนี้ก็ แต่งตัวมาในแบบธีมแอบแบบ sport girl นิดนึง ประมาณว่าแบบถ้าเป็นแฟนกันฉันก็ปกป้องเธอได้นะจ๊ะ อะไรแบบนี้ป่ะพี่ แล้วก็แบบมีความติดแบบติดแบลติดอะไร ติดกิฟต์ติดแบลติดเธอได้ได้เปล่า เอ้ย โอเคค่ะ ไปดูซีนต่อไปกันเลย
You and me, let's make it clear. Come on. ที่เธอได้รับข้อความบอกฝันดีในทุกๆคืนจะมีหนึ่งคนที่ care คอยดูแลและไม่เคยลืม Oh baby, I am the red one ที่เธอ
เมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้าง เวลาที่เราแบบไป sync เวลาที่เรา มันคือท่อน
ท่อนแรปแล้วก็ไปถึงท่อนฮุก
ละท่อนแรปไปถึงท่อนเกือบสุดท้ายเลยชนะรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกสนุกนะแบบมันก็ joy ๆอะมันก็แบบเออมันไม่ได้ fix อะไรมากเนาะมันก็แบบเป็นตัวเรา
ใช่ ก็คือเมื่อกี้มี sync รวมกลุ่มด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบเดี่ยวด้วย ก็คือมันจะเป็นแบบ joy ๆเลย ซึ่งเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นด้วย แล้วก็รู้สึกมันเป็นภาพที่แบบค่อนข้างใหม่ เห็นแบบ background ข้างบนเพดานเลยที่เป็นสีรุ้งค่ะ
เหมือนเดจาวูนิดๆหรือเปล่านะแบบเราเคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
แต่เหมือน you can นะคะมันจะเป็นจากมุมสูง แล้วเราก็จะแบบ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่อันเนี้ยคือจากมุม
อ่ามันมันมีต่ำด้วย
มีต่ำด้วยเหรอ
มีต่ำด้วยที่ที่ที่เราทำอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีแบบกราฟิกอะเออ
อ๋อ จำได้แล้วโอเคจำได้แล้วใช่ค่ะเราเคยทำแล้ว แต่อันนี้คือมันอย่างนี้เลยทุกคน แบบมันคือต้านแรงโน้มถ่วงสุดๆแล้วผมหนูคืออย่างเงี้ย
เออใช่แบบ หนูไม่ค่อยไชน่าไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่า
มันคือต้านแรงโน้มถ่วงเลย
feeling กับพี่ปอยจะมีเพราะว่าพี่ปอย
มีปอยเรามีปอยใช่
มีปอยแล้วก็ feeling กับแบบพี่เมย์แบบอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งหน้าหน้ามาชนะก็คือล็อกเอาไว้เลย ส่วนเปียก็เป็นเปียยาวอยู่แล้วแต่ของหนูคือเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนแมงสาบอะแล้วแบบคือก็จะมีปัญหาในเรื่องของผมนิดนึง แต่สุดท้ายเราก็ได้ทัดหูโชว์หูไปนะคะ
แล้วนอกจากเรื่องผมมีอะไรที่รู้สึกว่ายากอีกไหมซีนเมื่อกี้
ยากเหรอคะ หลังที่กำลังจะเดาะออกไป เพราะเราต้องก้มเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆก็ก็โอเค happy แล้วเขาบอกว่า อย่างเราจะโดนก้ม ก้มอีก ก้มอีก ก้มอีกอะไรอย่างเงี้ยจะจะจุบกล้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก้มมาหากล้องอีกก้มอีกนิดนึงเออ
แต่เขาชอบนะเวลาแบบเราแบบโคตรแบบใกล้หน้าแบบใกล้กล้องมากๆอ่ะเออเขาแบบเขาเขาจะแบบว้าวมาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เรียบ
ๆอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว คุณไปทำอะไรมาคะ
ทำไงนะคะ
ไปเที่ยวมาค่ะ
โอ้หลอดจริง
ยากอะไรตรงไหนไหมคนอื่นบ่นเรื่องผมเรื่องหลังแล้วเรามีเรื่องอะไรจะเสริมอีกไหม
เรื่องผมนี่แหละค่ะแบบทุกครั้งที่ก้มใช่ไหมผมเหมือนแบบข้างเนี้ยมันจะมาเหมือนแบบโอเคข้างเนี้ยมันยังโอเคแต่พอข้างนี้มาปุ๊บมันจะแบบ
อืมมันจะบังหน้าใช่
แล้วทุกอย่างก็จะแบบ แล้วมันก็จะแบบห้อยอย่างเงี้ยค่ะโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
โอ้ยตายแล้ว ไม่ใช่มันของพี่บอย
แล้วแบบว่าอันเนี้ยค่ะพี่คือเวลาหนูก้มใช่ไหมแล้วหนูอะจะขยับตัวแบบเยอะไม่ได้เพราะว่ามันจะโดนกล้องค่ะแล้วพี่ก้องก็จะ
อ๋ออุ้ย
แล้วพี่ก้องก็จะแบบเอ้ยระวังโดนนะครับหนูก็ไม่รู้ทำไงหนูก็แบบถือขึ้นมา
อ๋อ
อย่างงี้
ๆเออเห็นละเอ็นด
เหมือนกันเปียนี้เหมือนกันเขาแบูบโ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 บเนี่ยหนู
เออใช่
แล้วเพราะว่าอันนี้มันก็แบบแอบ
ก็แบบ
หนักนิดนึงด้วยแล้วแบบโดนกล้อง
เออใช่
มันโดนกอง
มันก็ดังแก๊งแก๊งแก๊งอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบโอ้ my god หนูไม่สามารถจะแบบกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับมันมากได้ค่ะแต่ก็พยายามแบบว่าอัดซึกกระซึกแทนไชน่าเขาสู้
Come on ไม่บอกก็คงไม่รู้ดีจะหยอดให้นานกว่านี้อีก ดูออกไหมเธอลองคิดสิ ที่หลอกให้เธอนั้นมาจีบ ที่เธอได้รับข้อความบอกฝันดีในทุกๆคืน จะมีหนึ่งคนที่ care คอยดูแลและไม่เคยลืม Oh baby I am the red one ถ้าเธอยังไม่รีบยังไม่มาจีบ you regret ในสักวัน No more hiding no more play let's do this right เลิกทำตัวนี้ทำโลเลแล้วมาลองกันไหม
เธอแค่มาใกล้แต่เธอไม่พูดอะไร เธอแค่มาแกล้งทำเป็นวุ่นวุ่นวาย
แต่ก็ไม่ยอมบอกเธอเธอกลัว
เมื่อกี้หนูก็เพิ่งไปถ่ายซีนตัวเองมานะคะ feel แบบส่อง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 อุ๊ย เจอเธออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบวิ่งไปหาหน่อย วิ่งไปหายังไง อย่างงี้
แทบจะกลัวคำตอบ อย่างนี้ต้องให้สัญญาณ ฉันเลยไว้เลยว่าฉันก็ชอบเธออยู่นะ เธอจะไม่ชัวร์ไม่ต้องไปกลัวเลยมันเสียเวลา มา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 จีบให้มันจบจบมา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 คบกันเลยดีไหม พูดขนาดนี้เธอไม่รีบฉันจะจีบเธอก่อนนะ เธอเธอเธอจะบอกกันได้ไหม เธอเธอเธอจะบอกกันตอนไหน เธอเธอเธอต้องบอกกันได้แล้วพูดขนาดนี้เธอไม่รีบฉันจะจีบเธอก่อนนะ
เป็นไงบ้างยมยังอ่อมยัง
ไม่อ้อมเลยสนุกสุด
ตอนแรกมีช่วงเต้นที่แบบมันเจ็บเท้ามันก็แบบ
แย่งซีนมาก
ๆอันนี้
วันนี้เราถ่ายถึงตีห้าพรุ่งนี้นะรู้แล้วใช่ปะ
เอ้าหนูหนูก็ถ่ายถึงตีห้าของแบบมันลื่นนี่
อ่าถูกนั่นแหละ
ตายอยู่คนเดียว สิ่งต่อไปจะเป็นอะไรกันไปดูกันเลย ไปดูกันเลยไหมจะไปกันเลย เอ๊ะ
ยิ้มยิ้ม คัดดีค่ะ อันนี้เลยชอบ
และตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งต่อไปเราจะไปทำการเปลี่ยนเป็นชุดลูกคุณหนูกันแล้วนะคะ
เฮ้ยอันนี้คือชุดอะไรวายทูกี้เหรอ
ใช่วันนี้ชุดไปเล่นสวนสนุกไง
อ๋อ จิกส้นเข็มไปเล่นสนุกแล้วถูกสุด อ่ะเดี๋ยวรอดูลุคต่อไปของพวกเรากันเลย
ค่ะ ไปดู คำตอบ อย่างนี้ต้องให้สัญญา แอบเฉลยไว้เลยว่าฉันก็ชอบเธออยู่นะ เพื่อเธอจะไม่ชัวร์ไม่ต้องไปกลัวเลยมันเสียเวลา มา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 จีบให้มันจบจบมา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 คบกันเลยดีไหม พูดขนาดนี้เธอไม่รีบฉันจะจีบเธอก่อนนะ
เราจะรีบขึ้นไปเล่นอันนี้กันนะคะ หนูเล่นล่าสุดไม่รู้ กี่ปีที่แล้ว อาจจะไม่หลายปีมากหนูยังไม่แก่นะคะทุกคนคือเราก็เป็นคนที่ชอบเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วเออ
รอดู before after เลย
ขึ้นปุ๊บพอแล้วหมด เราเชื่อว่ามันจะสนุกแล้วเราจะพยายามมีสติ ให้ได้มากที่สุดค่ะทุกคนยังไงก็ฝาก ดูแบบฉากนี้ด้วยนะคะหนูว่าเราน่าจะใช้สติและ และความตั้งใจกัน ค่ะ ได้เล่นเครื่องเล่นแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยว
กลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัว
ว่าวน
ชนะกลัวเปล่า
แล้วก็ reset
ไม่กลัว
คิ้วน้องก็จับแล้วน้องไม่ทำนะครับ
ไปเทคเดียวผ่าน
พี่ปุ๊กรันกล้องได้เปล่า
เพื่อนหน่อยแล้วหันกลับมาหัวเราะ เออหันกลับมามองซ้ายขวาของเราดีค่ะ เพลง standby นะกล้องไปของคนหลังเลย
ไหวเปล่า
ไหวแต่มันน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะมันหมุนเร็วมากเลยนะพี่แล้วมันสูงมากอ่ะ
เธอก็มาแกล้งทำเป็นวุ่นวุ่นวายแต่ก็ไม่ยอมบอกเธอเธอกลัวคำตอบ อย่างนี้ต้องให้สัญญา แอบเฉลยไว้เลยว่าฉันก็ชอบเธออยู่นะ เพื่อเธอจะไม่ชัวร์ไม่ต้องไปกลัวเลยมันเสียเวลา มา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 จีบให้มันจบจบมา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 คบกันเลยดีไหม พูดขนาดนี้เธอไม่รีบฉันจะจีบเธอก่อนนะ ว่าฉันก็ชอบเธออยู่นะ เพื่อเธอจะไม่ชัวร์ไม่ต้องไปกลัวเลยมันเสียเวลา มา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 จีบให้มันจบจบมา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 คบกันเลยดีไหม พูดขนาดนี้เธอไม่รีบฉันจะจีบเธอก่อนนะ ให้ให้ให้เธอก็เธอก็เธอจะบอกกันได้ไหม ให้ให้ให้เธอก็เธอก็เธอจะบอกกันตอนไหนให้ให้ให้เธอก็เธอก็เธอบอกกันได้แล้วพูดขนาดนี้เธอไม่รีบฉันจะจีบเธอก่อนนะ
สวยสามสอง เออ and cut
เย้ เย้ และตอนนี้นะคะเราก็เลิกกองแล้ว เรามา recap กันหน่อยดีกว่า feeling มา ถือว่าเป็น เอ็ม วี ที่เราทุ่มสุดตัวในทุกๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านเต้น facial expression หรือว่าทุกด้านก็คือพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะรวมถึงพวกเราก็ตั้งใจทำให้ เอ็ม วี นี้ออกมาดีมากๆนะคะ ทุกฉากเราแบบพิถีพิถันปั้นมาแล้วอ่ะ recap หน่อยว่ามีฉากไหนบ้างแล้วเราจะต้องเจออะไรกันมาบ้าง
เอาเป็นเรื่องราวของเอ่อ story เอ็ม วี ละกัน
อ่าได้ได้
ก็จะเป็นแบบ เฮ้ย มีคนให้ guess เรามาแบบเป็นแบบ post it มีขนม มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบสุดท้ายก็อ่ะมาเฉลยตัว แล้วก็มาโดนเราแบบ
เจอละอะไรอย่าง
เจอแล้วอะไรอย่างงี้ทำไมเธอไม่มาจีบเราให้ตรงๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องจีบเธอก่อนเลยนะคะ
อื อืม โอเค
คือหนูจะบอกว่าหนูเซอร์ไพรส์กับแบบภาพท่าเต้นที่มันออกมามากคือคือเหมือนแบบ พอเราดูภาพรวมที่มันออกมาในกล้องอ่ะคือมันสวยมากอะแล้วหนูไม่คิดว่าแบบตอนที่คิดท่าเต้นแล้วภาภาพมันจะออกมาดูแบบดูดีขนาดเนี้ยคือหนูรู้สึกแบบรู้สึกดีมากเลย
อืม อืม อืม
ใช่
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมวันนี้เอาจริงเอาจริงถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยค่ะ
แต่มันก็สนุก
ใช่แต่มันสนุก
ใช
มาก
มากคือหนูรู้สึกว่าหนูอยากจะแบบถ่ายอีกร้อยยี่สิบแปดเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
่ อืม ก็ถ้าใครชอบซีนไหนใน เอ็ม วี นะคะ ก็ฝากเม้นต์มาบอกกันด้วยนะคะ รวมถึงก็อย่าลืมไปติดตาม เอ็ม วี ของพวกเรานะคะ แล้วก็เพลงในทุก streaming platform นะคะ YouTube XOXO Entertainment นะคะ ฝากด้วยนะคะเวนิต้าเพลงใหม่ เพลงจีบให้จบๆนะคะ ไปเต้นตามกันได้นะคะ
ฝากด้วยนะคะ challenge TikTok ด้วย
ใช่
ใช
อย่าลืมทำ
่
challenge TikTok กันนะคะ
จีบให้มันจบจบ วู้ฝากด้วยค่ะจีบให้จบจบ
ฝากด้วยค่ะ